สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC พี่น้อง ช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับ ก็มาทักทายกับ FC คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ยามบ่ายๆ มื้อนี้นะครับ เห็นนะครับ ข่าวสาร โอ้ นะครับ ตอนนี้นักการเมืองเรากำลังแย่งผลประโยชน์กันนะครับ หลังจากที่รัฐบาลได้แตกกันไปพี่น้อง เนื่องจากนายกก็โดนนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ตัดสิทธิ์นะครับ ต้องเลือกนายกใหม่พี่น้อง ตัวแปรสำคัญนี่ความหนักใจมาตกอยู่ที่พรรคประชาชนนะครับ ว่าจะเลือกใคร วันนี้ก็แถลงข่าวไปแล้ว เพิ่นก็เลือกพรรคของอนุทินนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะเลือกใครก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ เฮาประชาชนเฮาก็ปฏิบัติตามคือเก่าแหละพี่น้องนะครับ แต่ว่านะครับ สิ่งที่เราได้เห็นนะครับ เห็นหลังจากพรรคประชาชนได้เลือกไปแล้วพี่น้อง ทีนี้ว่าพรรคเพื่อไทยก็จะยื่นยุบสภาไปแล้วพี่น้อง มันอะไรกันนักกันหนาประเทศไทยนะครับ ยื่นไปแล้ว สมมุติว่าถ้ายุบสภานะครับ ถ้ามีคนไปร้องเรียนนะครับ ตีความว่ารักษาการนายกบ่สามารถสิเฮ็ดได้ มันสิบ่เกิดความวุ่นวายบ่ครับ ประเทศไทยเฮานะครับ การเมืองสิอยู่จั่งใดครับ อันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องว่าสิบ่ทำมาหากินยุ่งแต่การเมือง มันบ่แม่นพี่น้องนะครับ คือการเมืองนี่มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เกี่ยวกับทุกอย่าง ปากท้องประชาชนครับ สิ่งหนึ่งที่เฮาได้เห็นจากนิสัยของนักการเมืองนะครับ ในตอนนี้นะครับ คือความเห็นแก่ตัวพี่น้อง เห็นแก่ได้นะครับ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะครับ ไม่เห็นมีนักการเมืองตอนนี้คือจะเห็นเพื่อประโยชน์ประชาชนเลยนะครับ สิ่งที่พวกคุณทำนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ หวังแต่เพื่อว่าจั่งใดสิได้เป็นรัฐบาลพี่น้อง ปากทุกคนก็บอกว่าจะทำเพื่อประชาชนนะครับ การจะทำเพื่อประชาชนนะครับ มันไม่จำเป็นหรอกนะครับ ที่เราจะต้องเป็นแต่รัฐบาลพี่น้อง เป็นฝ่ายค้านก็เฮ็ดเพื่อประเทศชาติได้นะครับ ประชาชนอย่างเฮาพี่น้อง ถึงว่าสิบ่ได้เป็นนักการเมืองนี่นะครับ ก็ทำเพื่อประเทศชาตินะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทำไมนะครับ พวกนักการเมืองนี่ ต้องอยากแต่เป็นแต่รัฐบาลพี่น้อง นี่เหรอการทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนนะครับ ลองดูสิครับว่าตอนนี้ประชาชนนี่เป็นอยู่ยังไงนะครับ ราคาข้าว ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำขนาดไหนพี่น้อง สินค้าอุปโภคบริโภคนี่สูงขึ้นขนาดไหนนะครับ ค่าครองชีพนี่เป็นยังไงนะครับ ผมยังไม่เห็นนะครับ นักการเมืองหรือรัฐมนตรีคนไหนที่เดือดร้อนเลยนะครับ ตอนนี้พวกคุณนะครับ เดือดร้อนในการแย่งอำนาจกันครับ อยากจะเป็นนะครับ กระสันอยากได้อำนาจ อำนาจก็คือ จะได้มีเงินมีทอง มีชื่อมีเสียงนะครับ ทั้งที่จริงนะครับ พวกเขาเหล่านี้พี่น้องเอ้ย มีแต่มหาเศรษฐีครับ มาเล่นการเมืองนะครับ เวลาไปประชุมนะครับ ก็มีเบี้ยเลี้ยงมื้อละหลายพันพี่น้อง ข้าวก็มีให้กินอย่างดีนะครับ ประชาชนอย่างพวกผมนะครับ ต้องเฮ็ดงานตากแดดครับพี่น้อง ต้องทำงานตากแดดกว่าจะได้เงิน 5 บาท 10 บาท เพื่อไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อข้าวแกงกินนะครับ คิดดูพี่น้อง มันยากขนาดไหนนะครับ แต่พวกคุณนะครับ มีเงินเดือนเป็นแสนพี่น้อง แถมทรัพย์สินมหาศาลนะครับ ยังแย่งผลประโยชน์กันอยู่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อไหร่พวกคุณจะพอนะครับ เมื่อไหร่จะเห็นหัวประชาชนอย่างผมบ้างนะครับ สิ่งที่พวกคุณน่ะนะครับ น่าจะทำตอนนี้ก็คือเพื่อปากเพื่อท้องประชาชนพี่น้องนะครับ ซุมื้อนี้เศรษฐกิจค้าขายมันแย่ขนาดไหนครับ สุดยอดครับ ประชาชนนี่ไม่มีอะไรจะกินพี่น้อง อย่าว่าแต่กินแกลบนะครับ อย่าว่าแต่กินแกลบเลยพี่น้อง แกลบก็บ่มีเงินซื้อเพราะมันแพงนะครับ แต่ละคนนี่อ้างแต่เพื่อทำเพื่อประชาชนนะครับ ผมไม่เข้าใจนะครับว่า การจะให้ผู้ใดเป็นนี่ก็ให้เป็นไปเลยนะครับ เขาจะเลือกใครก็ให้เขาเป็นไปเลยนะครับ เราก็อยู่ตามกติกานะครับ การที่จะไปยื่นยุบพรรค เอ้ย ยุบ ขอโทษครับ ยุบสภา ยุบนั่นยุบนี่นี่นะครับ ผมว่ามันเป็นการตัดขากันนะครับ แต่นักกีฬาก็คือบ่ให้เกียรติกันนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ผู้ใดอยากเป็นนะครับ ก็ให้เพิ่นเป็นนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่นะครับ ในความคิดของประชาชนคนธรรมดาอย่างผมเด้นะครับ คิดแต่ว่าผู้ใดอยากเป็นก็เป็นไปนะครับ ไอ้ที่เฮาเป็นฝ่ายค้านนะครับ เฮาก็เฮ็ดเพื่อประชาชนนี่คือกันนะครับ บ่จำเป็นพี่น้อง ต้องมาเป็นแต่รัฐบาลนะครับ แต่ตอนนี้กระสันอำนาจกันอยากจะเป็นแต่รัฐบาลนะครับ ประชาชนเขาฮู้พี่น้องว่าหมู่เจ้าเฮ็ดหยังกันอยู่นะครับ แต่นะครับ หมู่เจ้าบ่ฮู้เจ้าของครับ ว่าหมู่เจ้าเฮ็ดอิหยังนะครับ และทีนี้ว่าประชาชนนะครับ เขาฉลาดขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เวลาพวกหมู่เจ้ามาหาเสียงครับ เขาถามหมู่เจ้าเนี่ย หมู่เจ้าอย่าเคียดให้เขาเด้อนะครับ เพราะว่ามันคือความในใจจากประชาชนนะครับ ใครที่ทำสิ่งไหนไว้พี่น้อง ประชาชนเขารู้เขาเห็นนะครับ และทุกวันนี้นะครับ มันมีโลกอินเทอร์เน็ต มีโลกออนไลน์นะครับ ใครไปพูดอะไรไว้นะครับ เขาจะเอาคลิปเก่าๆของหมู่เจ้านี่แหละนะครับ มาเปิดให้หมู่เจ้าอ่าน ให้หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าสิอยากอายบ่นะครับ นักการเมืองทั้งหลายแหล่นะครับ แม่นบ่ล่ะนะครับ เอ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มาเว้านะครับ มาพูดให้กับ FC ฟังประมาณนี้แหละนะครับ ผมรู้สึกว่านักการเมืองสมัยนี้นี่ขาดคุณธรรมจริยธรรมนะครับ เมื่อ 20-30 ปีก่อนนะครับ ผมว่านักการเมืองก็ยังดีกว่านี้นะพี่น้อง ยังดีกว่านี้ มีคุณธรรมกว่านี้นะครับ มีน้ำใจนักกีฬากว่านี้ แต่สมัยนี้ไม่ใช่เลยนะครับ จะเอาชนะกันอย่างเดียวนะครับ โดยไม่คิดถึงประชาชน ตอนนี้ประชาชนลำบากมากนะครับ เศรษฐกิจแย่มากครับ ค้าขายบ่ได้เลยนะครับ นะครับ ใครเป็นรัฐบาลครับ ก็ขอให้ดูหน่อยครับนะ ดูหน่อยเศรษฐกิจนะครับ การค้าการขายตอนนี้นะครับ ทุนจีนนะครับ สินค้าจีนบุกประเทศไทยจนเกษตรกรไทยก็อยู่ยากพี่น้อง ผู้ผลิตสินค้าในไทย SME ก็ล้มหายตายจากนะครับ แล้วคนในประเทศนะครับ ก็ตกงงตกงานกันหลายนะครับ เบิ่งกันแหน่ครับพี่น้องครับ เมื่อมีอำนาจแล้วก็เฮ็ดให้มันดีครับ ยามอยากเปลี่ยนเข้ามาอีกมันจะง่ายนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ